โอไฮโย こんにちは こんばんは 皆さん <laughs> สวัสดีคุณผู้ชมครับ วันนี้เปิดเปิดภาษาญี่ปุ่นเลยวันนี้ ดูไปเยอะ เอาเอาบ้าง วันนี้ครับเรากลับมาแล้วครับ กลับมาพร้อมกับ ไฮคิว โปรไฟล์ตามสัญญาครับ คือขอเข้ามาเยอะเหลือเกินแหมนี่ผมก็อ่อนไหวด้วยสิ ซึ่งดูจากหน้าปกแล้วเนี่ย จะเป็นใครไปไม่ได้ครับ นอกจากคิตะชินสุเกะหรือชินจังของคุณย่านั่นเองครับผม เรามาดูข้อมูลคร่าวๆของเจ้าตัวดีกว่าครับ โดยที่เจ้าตัวครับเกิดที่เมืองเฮียวโกะหรือเฮียวโงะทางตอนใต้ของญี่ปุ่นว่าพื้นหลาวอีกแล้วแหมยังเล่นอีก เกิดเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคมครับ ส่วนสูงตอนอยู่ม หก อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรครับ ปรากฏตัวครั้งแรกจริงๆในมังงะเล่มที่ ยี่สิบแปด ตอนที่ สองร้อยสี่สิบหก หน้าที่ ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบสอง ครับ ในช่องที่ เจ็ด โดยในตอนนั้นครับ พี่แกโผล่มาให้เราเห็นเพียงแค่ใบหูเท่านั้น คือพี่แกโผล่มาในฐานะโรงเรียนซีดครับ แต่คือมันกล้องมันไปจับที่อาซึมุเด่นๆครับ แต่พี่แกเห็นแค่ใบหู คุณดูรูปประกอบครับ คือไม่รู้คนอื่นนับไหมว่าโผล่มาครั้งแรกแต่แต่ผมนับ แต่เอาจริงๆ คือตอนที่พี่แกโผล่มาให้เห็นหน้าค่าตาชัดๆก็ตอนที่ สองร้อยสี่สิบเจ็ด ในเล่มเดียวกันเลยครับผม ส่วนแอนิเมชันครับ พี่แกปรากฏตัวครั้งแรกใน ไฮคิว to the Top ตอนที่ สาม ครับ ให้เสียงพากย์โดยคุณโนจิเมะเคนจิครับ เป็นผู้ให้เสียงพากย์เดียวกันกับชูฟุคามาชิในไกเวอร์มนุษย์เกาะชีวะ
みんな落ち着いていますし、調整も問題ないので、いい雰囲気だと思います。
โอเค งั้นเรามาดูข้อมูลเจ้าตัวกันครับ คิตะเนี่ยครับเป็นคนที่พูดจาค่อนข้างขวานผ่าซากครับ คือคิดอะไรเนี่ยพี่แกพูดไปตรงๆเลยครับ โดยที่ไม่สนใจผู้ฟังแม้แต่น้อยครับว่าจะเจ็บปวดกับคำพูดของพี่เขาหรือเปล่า คือตัวของคิตะเนี่ยครับเป็นกัปตันทีมคนแรกครับที่ไม่ได้ลงสตาร์ทเป็นตัวจริงในการแข่งเลยนะที่ผมเห็นมา แต่หน้าที่ของพี่แกครับเป็นเพียงแค่การลงมาเสิร์ฟลูกเพื่อเปลี่ยนกระแสของเกมฝ่ายตรงข้ามเท่านั้นครับ ถึงกระนั้นครับพี่แกยังได้รับฉายาจากอาซึมุว่าคิตะผู้ไม่มีจุดอ่อน ซึ่งฉายานั้นครับมาจากการเล่นของพี่แกที่เล่นได้ละมุนละไมอยากจะใช้นุ่นสัมผัสบอลอันนั้นก็เวอร์ไป คือสไตล์การเล่นของพี่แกครับเป็นสไตล์การเล่นตามพื้นฐานของวอลเลย์บอลเป๊ะๆไม่คิดจะแหวก meta อะไรเลย คือพี่แกเป็นคนที่ไม่ได้มีทักษะโดดเด่นอะไรเลยครับ และความสามารถพี่แกครับยังอยู่ในแค่ระดับกลางๆเท่านั้นครับ แต่ว่าพี่แกครับเป็นคนที่มั่นใจในการเล่นของตัวเองเป็นอย่างมากนะครับ แต่ไม่ใช่มั่นใจแบบว่าฉันดีสุดฉันเก่งสุดนะครับ มันจะเป็นความมั่นใจแบบว่าคนอย่างฉันนะไม่มีทางพลาดแน่ผมว่ามันก็เท่ไปอีกแบบนะ คือตัวพี่แกครับเคยพูดประโยคนึงว่า เรื่องที่เราทำทุกวันอย่างเช่นเข้าห้องน้ำหรือกินข้าวเนี่ย เราทำโดยไม่ต้องเกร็งเลย แล้วก็ติดแฮชแท็กวอลเลย์บอลก็เช่นกัน ถ้าเราทำแบบที่เราซ้อมได้ทุกอย่างทำตามแบบทุกๆวันที่เราเคยทำมันก็ไม่มีเหตุผลที่ต้องเกร็งใช่ไหมล่ะ นั่นแหละครับ ด้วยข้อความนี้ครับมันเป็นเหตุผลทั้งหมดเลยว่า ทำไมพี่แกเวลาลงเล่นแล้วเนี่ยไม่รู้สึกประหม่าหรือตื่นเต้นเลยแม้แต่นิดเดียวครับ คือในการแข่งพี่แกแค่คิดว่าแค่ทำเหมือนที่ผ่านมาก็แค่นั้นไม่เห็นจะต้องเกร็ง เป็นคนที่ใจแข็งน่าดูนะครับผมว่า ส่วนความที่พี่แกมีสไตล์การใช้ชีวิตที่ทำอะไรแบบสม่ำเสมอตลอดเวลา แล้วก็ไม่ลดละนะครับ เรียกได้ว่าเป็นพิธีกรรมเลยเนี่ย มันมาจากคำสอนของคุณย่าครับที่คุณย่าเคยบอกกับคิตะ ตลอดว่ามีพระเจ้ามองเราอยู่ทุกหนทุกแห่งนะ เพราะฉะนั้นทำดีเข้าไว้ล่ะ แต่ที่พี่แกทำไปนะครับ มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับพระเจ้าที่มองอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่ครับ แต่การที่พี่แกทำอะไรแบบละเอียดละเอียดแล้วก็ทำซ้ำๆกันทุกวันทุกวันจนเป็นพิธีกรรมของพี่แกเนี่ย มันทำให้พี่แกรู้สึกดีก็แค่นั้นครับ และเมื่อพี่แกทำซ้ำๆแบบนี้เรียกได้ว่าเป็นพิธีกรรมเนี่ยทำให้คนในทีมเนี่ยเปรียบพี่แกไปใส่หุ่นยนต์เลยนะครับผมคืออะไรมันจะเย็นชาขนาดนั้น แต่ครับแต่ถึงจะเป็นหุ่นยนต์ก็มีหัวใจนะ คือในตอนนั้นครับตอนที่อาซุมุเป็นไข้ครับ แต่ด้วยสปิริตอันแรงกล้าหรือดีดอะไรมาไม่รู้ครับทำให้เจ้าตัวยืนยันเต็มที่ว่าจะซ้อมต่อ คือถ้าเกิดไม่ได้เล่นนี่มันจะลงแดงตาย เพราะฉะนั้นต้องเล่นแล้วก็ซ้อมต่ออาซุมุพูดงั้น แต่ก็เป็นตัวของคิตะเองครับที่มาไล่อาซุมุกลับบ้านชนิดแบบว่าแค่ตัวเองยังดูแลไม่ได้จะมาเล่นวอลเลย์บอลได้ยังไงแหม คือคำพูดนี้มันใจดำจริงนะครับมันเจ็บนะครับ นั่นนะครับทำให้อาซุมุหงุดหงิดมากครับ แล้วก็สบถกับตัวเองว่าพูดให้มันนุ่มนวลกว่านี้ไม่ได้หรือไงฮะ หลังจากที่พี่แกเดินดุ่มๆเข้าไปในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าครับพี่แกก็ได้เหลือบไปเห็นถุงก๊อบแก๊บที่มีขวดน้ำมะนาวขนมแล้วก็บ๊วยดองอีกกล่องหนึ่งวางอยู่ในห้องครับพร้อมกับแปะกระดาษ short note ไว้ว่าถึงอาซุมุกินให้อิ่มแล้วไปนอนซะจากคิตะ โอ้โห คือทำขนาดนี้อาซุมุเราก็น้ำตาไหลสิครับ ถึงคำพูดของคุณคิตะนะครับจะดูเย็นชาแต่พี่แกก็ใจดีนะครับแหมซื้อขนมมาให้ด้วย และมีอีกช็อตหนึ่งครับที่พี่แกได้รับแต่งตั้งเป็นกัปตันทีมตอนนั้นครับ ทำเอาคิตะที่ดูนิ่งๆของเราเนี่ยร้องไห้ออกมาเลยนะครับผมนั่นครับมันจึงทำให้เรารู้ว่าหุ่นยนต์อย่างคิตะชินสุเกะเนี่ย ก็มีความอ่อนไหวเหมือนกับเขานะเน่เป็นไง ถึงภายนอกจะดูไม่สนใจใครขรึมแล้วก็ดูใจร้ายแต่ในใจก็เป็นคนดีแล้วก็เป็นห่วงเพื่อนร่วมทีมสุดๆเลยนะครับ โอเคสำหรับโปรไฟล์ของคุณคิตะชินสุเกะที่ผมหามาวันนี้ก็มีแค่นี้เลยครับคือวิดีโอนี้นะครับผมหวังว่าจะทำให้คุณรู้จักและรักผู้ชายคนนี้ขึ้นมาไม่มากก็น้อยครับเดี๋ยวเดี๋ยวแปลกๆนะ อืมทำไมแปลกวะอ่างั้นเอาเป็นจะทำให้คุณรู้จักและชอบผู้ชายคนนี้ขึ้นมา ก็แปลกอยู่ดี <laughs> ยังไงก็แล้วแต่ครับถ้าเกิดคุณอยากจะสัมผัสกับเนื้อเรื่องตื้นลึกหนาบางของผู้ชายคนนี้ให้มากกว่านี้มากกว่าที่ผมหามามากเข้าไปอีก สามารถหาซื้อไฮคิวเล่มที่สามสิบเอ็ดอ่านได้เลยครับ ในนั้นมีครบทั้งหมดและ ข้อมูลส่วนใหญ่ก็เอามาจากในนั้นแหละครับผมอาจจะอธิบายตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดก็ขออภัยคุณผู้ชมมาณตรงนี้ด้วยนะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม คลิปหน้าจะให้ทำโปรไฟล์ของใครก็ คอมเมนต์ไว้โอเคบ๊ายบายขอบคุณคุณผู้ชมมากครับผมที่ดูมาถึงตรงนี้ รักทุกคนครับผมบ๊ายบายตอนนี้ผมอยู่ได้นะผมโอเคไม่ต้องเป็นห่วงผมขนาดนั้นบ๊ายบายครับผม โอเคสวัสดีคุณผู้ชมอีกรอบ <laughs> คุณคืนนี้มันลืม คือปัจจุบันหลัง time skip นะครับคิตะชินสุเกะของเราก็ไปทำนาเป็น farmer อยู่ในสวนนะครับกับคุณย่าของเขานั่นแหละครับ โอเคไปละไปจริงละ <laughs> กลับมาเสริมนิดนึงโอเคบ๊ายบายครับคุณผู้ชม